สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง YouTube สื่อการสอน by ครูหมูครับ วันนี้เป็นคลิปแรกของศักราชใหม่นะครับ ก็ขอ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ 2564 ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับประเด็นในการพูดคุยกันในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเกณฑ์วิทยาฐานะใหม่ ครับหรือ ว.PA/2564 ที่หลาย ๆ ท่าน สงสัยนะครับ สอบถามกันเข้ามา จากการชมคลิปหรือว่าการ เข้าดูที่เพจสื่อการสอน by ครูหมูนะครับ ที่ผมได้เผยแพร่ไปนะครับ สอบถาม กันมา มากพอสมควรนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ให้ความสนใจ คลิปนี้นะครับ สรุปเกณฑ์วิทยาฐานะใหม่ ว.PA/2564 นะครับ กันอย่างมากมายพอสมควรนะครับ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ คำถามนะครับที่พบบ่อย นะครับ ที่ทุกท่านหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามผมเข้ามานะครับ ทั้งทาง เพจนะครับ หรือทาง YouTube นะครับ สื่อการสอน by ครูหมู ก็มีประเด็นที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่สอบถามกันเยอะนะครับ ผมก็ สรุปมานะครับ อยู่ 4 ประเด็นได้แก่นะครับ เกณฑ์ใหม่ประเมินกี่ปีว17 ว21 วPA เนี่ยนะครับ3วเนี้ยมันจะเป็นยังไงมายังไงก็ประเด็นที่ 3 ก็คือทำว21 มาแล้ว ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยนะครับ จะทำยังไงทำต่อนับต่อได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะทำวใหม่ดีนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้าย ถ้ายังไม่ทำอะไรอะไรเลยเนี่ยนะครับ ควรทำยังไง นะครับ ผมก็จะมาไขข้อ สงสัยไขข้อข้องใจ 4 ประเด็นนี้นะครับ มาดูที่ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นแรกท่านก็ สอบถามกันเข้ามาว่า เกณฑ์ใหม่ประเมินกี่ปี เกณฑ์ใหม่ประเมินกี่ปีนะครับ จากกรอบความคิดนี้นะครับ เกณฑ์ใหม่หรือเกณฑ์ ว.PA เนี่ยนะครับ ว.PA/2564 ที่ผมเรียกนี่นะครับ ก็จะประเมินเพื่อคงวิทยาฐานะอยู่นะครับ 4 ปีนะครับ 4 ปี หรือประเมิน PA นะคือประเมิน performance appraisal เนี่ยนะครับ ประเมินผลการปฏิบัติงานด้านการสอนของครูเราเนี่ยนะครับ อยู่ทั้งสิ้น 4 ปีนะครับ ซึ่ง จะเป็นการประเมิน เพื่อคงวิทยาฐานะ และเพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ สรุปแล้วก็คือ จะประเมินทุกๆปี เพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ และคงวิทยาฐานะนะครับ ท่านเลขาธิการกกสท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ประวิตร เอราวัณ ก็ได้ แย้มๆนะครับแย้มๆว่า ถ้าประเมินไม่ผ่าน2ปีนะครับ ท่านที่ประเมินไม่ผ่านนั้นจะต้องได้รับการอบรมนะครับต้องได้รับการอบรม เพื่อให้ผ่านเพื่อให้คงวิทยาฐานะเพื่อให้เลื่อนขั้นเงินเดือนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง4ปีนี้ลดเหลือ3ปีได้ โดยมีเงื่อนไข4เงื่อนไขแล้วก็ เงื่อนไขที่5ก็คือท่านจะต้องประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนได้ในระดับดีเด่น4รอบติดต่อกันนะครับนั่นคือ5เงื่อนไขในการที่จะลด3ปีได้ ก็เมื่อครบ4ปีนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยาก ขอวิทยาฐานะเลื่อนขั้นเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นก็ประเมินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับประเมินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีทุกปีเพราะว่าเรา ประเมินครั้งนี้จะเป็นการประเมินคงวิทยาฐานะและการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับถ้าไม่ทำ ไม่ขอเลื่อนขั้นเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นก็ประเมินไปทุกปีทุกปีทุกปีไม่ นะครับถ้า ท่านใดที่ต้องการเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นเมื่อครบ4ปีท่านก็ขอเลื่อน วิทยาฐานะให้สูงขึ้นโดยการ นะครับส่งคลิปการสอนนะครับแผนการสอนนะครับแล้วก็ใบงานอะไรต่างๆที่เป็น Student Outcomes เพื่อ ให้อยู่ในระดับนะครับมาตรฐาน ของวิทยาฐานะที่ท่านขอมีขอเลื่อนนะครับ ถ้าท่าน สอนนะครับท่านมีแผนท่าน มีผลงานนักเรียนที่ ได้ตามมาตรฐานที่ท่านขอนะครับตามมาตรฐานวิทยาฐานะที่ท่านขอ ท่านก็ผ่าน นะครับแค่นั้นเองนะครับนี่คือ หลักเกณฑ์ใหม่ประเมินกี่ปีตอบข้อสงสัยนะครับ ข้อสงสัยข้อที่2ก็คือ แล้วว17ว21นะครับ กับว PA เนี่ย มันจะเป็นยังไงเมื่อประกาศใช้ว PA/2564 แล้วนะครับ ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ เส้นทาง นะครับ เส้นทางการใช้การของวต่างๆ3วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเริ่มจากว17/2552เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมาประกาศใช้ว21/2560เนี่ยนะใช่ไหมครับ เขาก็ให้ท่านได้เลือก ที่จะ ให้โอกาสท่านได้เลือกทำว17ได้1ครั้ง นะครับ หรือท่านใดที่จะไปทำว21เลยก็ได้นะครับแต่บางท่านทำว17มาแล้วนะครับ อยากที่จะทำว17ต่อ ก็ให้เขาก็ให้โอกาสทำว17ได้1ครั้งกรณีนี้ก็คือตอนที่ประกาศใช้ว21นะครับ กรณีนี้ผมยกตัวอย่าง ในทำนองเดียวกันเนี่ยนะครับ เส้นทาง3วนะครับตอนนี้มา3วแล้ว นะครับ ใน กรณีนี้นะครับ ก่อนที่จะประกาศใช้ว PA/2564 ที่จะประกาศใช้เร็วๆนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งว17นะครับอันเดิมใช่ไหมครับแล้วก็ว21ล่าสุดเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เปรียบเทียบกัน ก่อนที่จะประกาศใช้ว PA อันเดิมล่าสุดก็จะเป็นว21ใช่ไหมครับว21/2560เขาก็จะให้โอกาสทำว21ได้1ครั้ง นะครับใครทำมาแล้ว2ปี3ปีว21ก็ทำต่อได้เลย นะครับ เหมือนเดิม นะครับทำอันเดิมให้ครบ5ปี ตามเกณฑ์ของว21หรือจะ ทำวใหม่ต่อไปเลยนะครับว PA ต่อไปเลยก็ได้ นะครับ แล้วว17ล่ะมีคนถามว่าแล้วว17ล่ะเมื่อประกาศใช้ว PA/2564 ในความคิดของผมนะครับรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว17ก็จะถูกยกเลิกไปนะครับ ในความคิดของผมนะครับว17จะถูกยกเลิกไป จะเหลือแค่ว21นะครับที่ให้โอกาสทำได้1ครั้ง ครับผม ประเด็นต่อมา แล้วถ้าทำว21มาแล้วล่ะ จะทำยังไงนะครับ หลักเกณฑ์นะครับหลักการหลักเกณฑ์นะครับของว21/2560นะครับจะเน้นความต่อเนื่องนะครับ ก็คือท่านจะต้องทำต่อเนื่องปีที่1มาปีที่2ปีที่3ปีที่4ปีที่5ต่อเนื่องนะครับห้ามขาดตอนนะครับถ้าขาดตอนเมื่อไหร่ อย่างเช่นนะครับ ถ้าทำว21มาแล้วก็เริ่มตั้งแต่ปี6061ใช่ไหมครับ ถึงปัจจุบัน63ถ้าท่านทำต่อเนื่องมาอย่างเงี้ย ท่านก็จะได้3ปีแล้วนะครับท่านจะได้3ปีแล้ว ท่านทำว21ต่อปีที่4ปีที่5ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะทำว21ต่อก็ทำปีที่4ปีที่5ต่อ หรือถ้าใครจะทำว PA ใหม่นะครับต่อ3ปีนี้ ก็ไม่สูญเปล่านะครับไม่เสียหายท่านนับได้นะครับแล้วก็ต่อว PA ได้อีก1ปี รวมกันเป็น4ปีครบขอ เลื่อนวิทยฐานะ ได้เลยครับ กรณีที่2นะครับ มีบางท่านถามว่า ทำว21ปีที่1ปีที่2ไม่ได้ทำมาทำต่อปีที่3อันนี้ไม่เท่ากับ2นะครับ ไม่เท่ากับ2นะครับแต่จะนับ ใหม่อันนี้เท่ากับ1นะครับ นับใหม่ปีนี้เท่ากับ1นะครับเพราะว่าเน้นความต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกนะครับ เน้นความต่อเนื่อง ถ้าท่านขาดตรงนี้ก็คือ เริ่มนับ1ใหม่นะครับในปีที่3เนี่ย ปีที่4ปีที่5ท่านก็จะเป็นปีที่2ของท่านนะครับ ทำนองเดียวกันครับปีที่1ไม่ได้ทำปีที่2ไม่ได้ทำ ปีที่3มาเริ่มทำก็นับ1นะครับ นับ1ในว21นะครับว21จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่คือ คำถามข้อที่3นะครับ ทีนี้ ถ้ายังไม่ทำอะไรเลยล่ะมีคนถามว่าอย่างเงี้ยครับหมายความว่าว21ตั้งแต่ปี60มาจนถึงปัจจุบันปี63เนี่ย ยังไม่ทำอะไรสักปีเลยนะครับ ผมแนะนำว่า ควรทำวPA ครับควรทำวPA /2564อย่างยิ่งทำไม ถามว่าทำไมครับเพราะวPA ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าผมวิเคราะห์จากคลิปที่ผ่านๆมาท่านย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ มันจะไม่มีวPA จะไม่มี อบรมแล้วนะครับอบรมครูพัฒนา20ชั่วโมงน่าจะไม่มีครับ PLC 50ชั่วโมงก็น่าจะไม่มีแล้วครับ ผลงานทางวิชาการ2เล่ม3เล่ม2เล่มอะไรวิเชี่ยวชาญพิเศษนี่ก็น่าจะไม่มีเพราะท่านเลขากคสได้เน้นย้ำว่าจะมอบของขวัญปีใหม่ให้นะครับ ก็รอดู ทางนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอความชัดเจนจากประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะ ไขข้อสงสัยให้กับหลายๆท่านนะครับที่สอบถามมา ครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วนะครับท่านที่ยังไม่ได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ครับสื่อการสอน by ครูหมูรวมทั้งเพจนะครับสื่อการสอน by ครูหมูเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ